พื้นหลังรูปตาข่ายสีดำ เส้นสีเหลืองวิ่งเข้ามากลางจอเป็นรูปตัว X ตัวอักษรสีน้ำเงินขอขยับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูแคทอีกแล้วนะคะ ในรายการขอขยับ X ออกกำลังกายทำได้ทุกที่ค่ะ วันนี้นะคะครูแคทก็มีท่าออกกำลังกายที่สามารถกระชับกล้ามเนื้อต้นขานะคะ แบบ 360 องศานะคะ มาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเลยค่ะ ก็จริงๆแล้วถ้าไม่ได้มีอะไรยากหรือซับซ้อนนะคะ แต่ว่ารับรองว่าเมื่อยแล้วก็ได้ผลแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยสำหรับท่าแรกนะคะ ยืนตัวตรงแบบนี้เนาะแล้วก็ ก้าวเอาขาขวาก่อนแล้วกันนะคะก้าวขาขวาไปด้านข้างนะคะ จากนั้นก็ย่อลงไปนะคะ แล้วก็มือเนี่ยยังไงก็ได้แต่ว่ารู้สึกว่าการประกบมือไว้แบบนี้อาจจะทำให้ท่าเนี่ยทำได้ง่ายและสะดวกขึ้นนะคะ แล้วก็ขึ้นมายืน จากนั้นนะคะก็ไปทางฝั่งซ้ายค่ะ แบบนี้ย่อลงไปนะคะ ย่อขนาดไหนถึงจะเหมาะสมนะคะ ย่อจะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อต้นขาของข้างที่เราย่อเนี่ยได้ใช้งานนะคะ แต่อย่าลืมนะคะ ตอนย่อทุกๆครั้งก็คือต้องใช้กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวหมดเลยนะคะ โอเค ขอทั้งหมดนะคะ 15 ครั้งค่ะไป เดี๋ยวเริ่มนับ1อันนี้นะ
ครูแคท หญิงสาวรูปร่างได้สัดส่วน สวมชุดออกกำลังกาย เสื้อยืดสีเขียว ไม่สวมรองเท้า ท่าที่ 1 ครูยืนตรง กางขาห่างกันเท่าช่วงสะโพก มือทั้งสองกุมกันไว้ด้านหน้า ระดับใต้คาง จากนั้นก้าวขาขวาออกไปด้านข้าง ย่อตัวลงไป เข่าขวางอ ขาซ้ายเหยียดตรง แล้วก้าวขาขวากลับมาที่เดิม ตัวตรง ก่อนจะก้าวขาซ้ายออกไปด้านข้าง ย่อตัวลง ให้เข่าซ้ายงอ ขาขวาเหยียดตรง แล้วก้าวขาซ้ายกลับมาที่เดิม ครูแคทเธอทำท่าแบบนี้ โดยทำสลับข้างซ้ายขวาไปจนครบเซต
โอเคค่ะ ท่าต่อไปนะคะ ก็จะเป็นท่า squat แบบนี้นะคะ จากนั้นยืนขึ้น แล้วก็ไขว้ขาซ้ายไปด้านหลังแบบนี้ แล้วก็ย่อนะคะ กลับขึ้นมายืน squat ลงไปอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ย่อแบบนี้นะคะ ขอทั้งหมดนะคะ 10 ครั้งนะคะ ก็คือทำแบบเนี้ย ย่อ ไขว้ นับเป็น1นะคะ ขอทั้งหมด 10 ครั้งนะคะ ทำพร้อมกันเลยค่ะไป
แถบข้อความสีเขียว ท่ากระชับกล้ามเนื้อต้นขาแบบ 360 องศา ท่าที่ 2 ครูแคท ยืนตั้งท่าไว้แบบเดิม มือทั้งสองกุมกันไว้ด้านหน้า ระดับใต้คาง ก่อนจะย่อตัวลงในท่าสควอต ยืดตัวขึ้น แล้วย่อตัว ไขว้ขาซ้ายไปด้านหลัง ยืดตัวขึ้น ก้าวขากลับมาที่ท่าเริ่มต้น ต่อด้วยทำท่าสควอต ย่อตัวลงไป ยืดตัวขึ้น แล้วย่อตัวลงไป ไขว้ขาขวาไปด้านหลัง เธอกลับมาท่าเริ่มต้น
โอเคค่ะท่าต่อไปนะคะ จะเป็นท่า lunge นะคะ ก็คือเป็น forward ก้าวไปข้างหน้า แล้วก็ backward ก้าวไปข้างหลังนะคะ ขอทั้งหมดนะคะ 20 ครั้งค่ะ ทำพร้อมกันเลยค่ะ แบบนี้นะ ก้าวขวาไปก่อน กลับมายืนนะคะ แล้วก็ถอยไปข้างหลัง แบบนี้คือนับเป็น1นะคะ ไป 2 เลยค่ะ
ท่าที่ 3 ครูยืนตั้งท่าแบบเดิม ก้าวขาขวาไปด้านหน้า พร้อมย่อตัวลง ให้เข่าขวาตั้งฉาก เข่าซ้ายงอลงพื้น ตามการย่อตัว แต่ไม่แตะพื้น ยืดตัวขึ้น กลับมายืนในท่าเริ่มต้น ก่อนจะถอยขาขวาไปด้านหลัง พร้อมย่อตัวลง เข่างอเล็กน้อย เข่าซ้ายงอทำมุมฉาก นับเป็น1ครั้ง ครูกลับมายืนท่าเริ่มต้น ก้าวขาซ้ายไปด้านหน้า ย่อตัวลงจนเข่าซ้ายตั้งฉาก ยืดตัวกลับมา แล้วถอยขาซ้ายไปด้านหลัง ย่อตัวลง ยืดตัวขึ้น กลับมายืนท่าเริ่มต้นอีกครั้ง นับเป็นครั้งที่2ครูทำท่าแบบนี้ ก้าวขาพร้อมย่อตัวลง โดยทำสลับข้างซ้ายขวาไปจนครบเซต แถบข้อความสีเขียว ท่ากระชับกล้ามเนื้อต้นขาแบบ 360 องศา เธอยังคงทำท่าเดิมอยู่
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับท่าออกกำลังกายแบบกระชับกล้ามเนื้อต้นขาแบบ 360 องศานะคะ สังเกตว่าจะใช้ก้าวแบบว่าทุกๆองศาเลยนะคะ ทุกท่าที่มาฝากนะคะ วันละประมาณ 5 นาทีหรือ 10 นาทีนะคะ สามารถทำวันเว้นวันได้เลย เพียงเท่านี้คุณก็มีกล้ามเนื้อขาที่กระชับสวยงาม แล้วก็สามารถเป็น cardio ลดไขมันได้ด้วยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ